กลับมาในช่วงสุดท้ายของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้นะครับคุณผู้ชมที่มีความประสงค์จะรับปฏิทินจีนในชุดเย็นศิระพ่อพระบริบาลนะครับ ยี่สิบ ท่านแรกที่มีความประสงค์แสดงความประสงค์มาในแฟนเพจของเรานะครับก็จะได้รับการจัดส่งจากทีมงาน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งหกแปด
ครับผม
เอช อาร์ เอส Fanpage ค่ะส่งกันเข้ามา
และเดี๋ยวช่วงท้ายของวันนี้นะครับเรามีบัตรจากงานดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ยุคใหม่ Another World
น่าไปมากค่ะ Another World ค่ะ
นะครับ
เป็นรูปแบบ Hard Style อี ดี เอ็ม นะคะ ส่งดีเจชั้นนำระดับโลกมานะคะ เป็นดีเจชื่อดังมากมายเลยทีเดียวนะคะ เราจะแจกจัดโดยทาง Index Creative Village
เดี๋ยวมีคำถามเล็กๆน้อยๆท้ายรายการนะครับแต่ในช่วงนี้มาพบกับเรื่องราวของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดยาวพวกเขาไปไหนกันบ้างครับ
Star Network สัปดาห์นี้เจ๊ขอมาสายธรรมะธรรมโมกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานอกจากจะเป็นวันวาเลนไทน์กันแล้วนะคะ ก็ยังเป็นวันพระใหญ่อย่างวันมาฆบูชากันด้วยล่ะค่ะ และเท่าที่เจ๊แอบส่องใน ไอ จี ของดารานักแสดงช่องสามรวมไปถึงคนดังในวงการบันเทิง เขาก็ทำบุญเข้าวัดเวียนเทียนกันด้วยล่ะค่ะ เอ๊ะว่าแต่จะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ mentor ป้ายแดงสุดแซ่บของรายการ The Face Thailand Season สาม อย่าง mentor มาช่ากันค่ะ ที่เขาได้เดินทางไปร่วมทำบุญในโอกาสวันมาฆบูชา ณ วัดพระธาตุหลวงหรือเจดีย์โลกะจุฬามณีเวียงจันทร์ประเทศลาวกันค่ะ พร้อมกับเจ้าภาพใหญ่ยังโน๊ตอุดมกันด้วยค่ะ เออโห เจ๊ต้องบอกเลยนะคะว่า mentor มาช่าทั้งสวยทั้งใจบุญสุดๆกันเลยล่ะค่ะ เรามาต่อกันที่พระเอกหนุ่มของทางช่องสามอย่างหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ ที่เขาเดินทางไปทำบุญและปฐมบูชาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่จังหวัดขอนแก่นร่วมกับคุณแม่แก้วกันด้วยล่ะค่ะ งานนี้คุณแม่แก้วก็ไม่ลืมที่จะอัพรูปผ่าน ไอ จี ให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ เรียกว่าเป็นการบอกบุญอีกหนึ่งช่องทางให้กับแฟนคลับด้วยล่ะค่ะหนุ่มณเดชน์น่ารักมากๆค่ะ ทางด้านดารานักแสดงของทางช่องสามคนอื่นเขาก็ไปทำบุญที่วัดเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนยโชติกา น้ำตาลพิจักขณา อายกมลเนตร เต้ยพงศกร ท็อปจรน รอน ภัทรภณ รวมไปถึงกระแตสุภักษร ที่งานนี้พาลูกน้อยสุดน่ารักอย่างน้องเจ้าขาไปทำบุญกันด้วยล่ะค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าดารานักแสดงเขาก็น่ารักและสายบุญเช่นกันนะคะเนี่ย